เรืออะไรไม่รู้โคตรแพงแต่โคตรโหดเลยก่อนจะไปดูกดไลค์ก่อนสิตาเอง
ยิง ยิงเฮ้ยได้หนึ่งคิวเฮ้ยเอาดีเรือเดียวกันมาสู้กันเฮ้ยเอาดีเอาดีรบกันตอนดึกเอาดีเรียบร้อย ดูดิโอ้โห มาแล้ว spawn แล้ว ยิงธรรมดา <laughs> ยิงธรรมดาก็ยังแรงนะผู้ชมไม่ต้องไปใช้ missile อ่ะโอ้อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร อะไรอุ้ย นี่ นี่อู้ B90 แล้วไงอ่ะ B90 หรือเปล่าผมจำไม่ได้แกมันเป็นเวลาโดนยิง <laughs> นี่เรียบร้อยอุ้ย2 คิวเลย เอาเรียบร้อยสอยไปอีกไม่ได้เกิดบอกเลยไม่ได้ไปอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไปอ่ะ ไม่ได้ไปอ่ะเอาดี นี่ <laughs> นอกกลางอากาศ อุดเรือผมแบบถึกมากนะผู้ชม
พี่ต้นเจอโปรรถบินได้ด้วยจะรอดไหมเนี่ย
เอาโปรรถบินได้เหรอนี่ไงรถบินได้นี่เห็นไหม ใครวะนั่น เฮ้ยเดี๋ยวโปรรถบินได้ เอาเฮ้ยทำเงี้ย ดูดิรถบินได้เอาไปนู่นแล้ว วันนี้ผมจะพามาเล่นเรือ USS Zumwalt ใน War Tycoon นะผู้ชมเป็น ID จากทางบ้านเว้ยไงการแต่งตัวเขาแบบพร้อมรบ <laughs> พร้อมปล้น มาเดี๋ยวผมจะพามาเล่นกันเลยเดี๋ยวก่อนจะไปดูว่าเรือลำนี้มันแพงมากเลยนะนี่ไง กี่ Robux ไม่รู้ 2,499 Robux ไปดูราคามาแล้วคือ อย่างแพงอ่ะท่านผู้ชมบอกเลยอาวุธยุทโธปกรณ์โคตรโหดนะโอ้นั่งในตั้งหลายคนนะเนี่ยเป็น10เลยมาเดี๋ยวเราจะมา spawn กันเลยแล้วกันนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูในเรือก่อนนะมาสำรวจก่อนว่ามันมีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมนะก่อนอื่นก็ลุกจากเรือในเรือจะเป็นห้องโดยสารประมาณนี้นะท่านผู้ชมมีห้องควบคุมปืนด้วยนะอันนึงนี่ตรงนี้ gunner นี่ท่านผู้ชมสามารถควบคุมปืนด้านหลังเรือได้นะเป็นปืนกระสุนเจาะเกราะนะ นี่เราจะมาทดสอบโคตรดีแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนนั่งธรรมดานะไม่มีอะไรนะมันดูเหมือนจะเป็นเครื่องอะไรแถวๆนี้แต่มันไม่มีอะไรมันแบบนั่งเฉยๆในเรือก็ใหญ่นะท่านผู้ชมนะใหญ่มากท่านผู้ชมนี่มีประตูออกไปด้านนี้ด้วยแล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นเครื่องบินแบบมันจะสามารถปกป้องเรือเราได้อันนี้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะผมก็ได้ลองไป test มานิดนึงไปทดสอบแต่ก็ยังไม่ได้เอาไปยิงใครนะท่านผู้ชมแต่น้องเขาบอกว่ามันโหดมากๆเลยพี่อันนี้ก็จะเป็นประตูเปิดมาด้านนอกนะท่านผู้ชมอันนี้ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะผมไม่รู้ว่ามัน spawn อะไรได้หรือน่าจะ spawn เครื่องบินลำเนี้ยเครื่องบินที่จะ มันจะบินรอบเรือเราเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรกันแต่ด้านล่างนี่ผมยังไม่เคยลงไปเลยวะมีห้องอะไรวะเฮ้ยมันสามารถ spawn เรือดำน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ยหรืออะไร ไม่รู้น่าจะเป็นห้องใต้เรือเฉยๆเรือมันกว้างมากเลยนะเนี่ยประตูนี่เปิดไม่ได้บางอันประตูมันใช้ไม่ได้นะนี่มันเปิดไม่ได้แล้วพอเราจะไปไหนต่อดีวะลืมทางละโอเค ออกมาหน้าเรือ อันนี้ป่ะอุ้ยเกือบเดินตกเวรกรรมนี่ปืนอะไรวะปืนอาวุธยุทโธปกรณ์น่าจะแบบเอานั่งในเรือก่อนงี้ปืนในนี่มันค่อยจะโผล่ขึ้นมางี้เหรอนี่หน้าเรือก็จะประมาณนี้ใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมบังคับค่อนข้างยากนะก่อนจะเข้ามาก็ปิดประตูแต่ไม่ปิดใจ นี่อาวุธท่านผู้ชมเป็นกระสุนหนักจกเกาะแล้วก็เป็น missile ล็อกเป้าเฮลิคอปเตอร์แล้วก็พวกรถถังได้นะยานพาหนะทางบก แต่อันกด G นี่คืออะไรวะ ถ้าเลิกกด G ล่ะ นี่ไงท่านผู้ชม missile ล็อกเครื่องบินให้มาถึงใส่เลยเหรอ เฮ้ยอูดูดิดูดิโดนปะนั่น โอ้เรือรบสุดโหดเฮ้ยมันใส่เรามันใส่เรา เอ้าแกมาบินชนฉันเหรอวายเลือดไม่ลดวายฉันถึกดิเลือดลด 20% เองท่านผู้ชมเฮ้ยมันล็อกเป้ารถได้ด้วยอุ้ยมันโหดแบบน้องเขาบอกจริงๆด้วยว่า เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ผมโดนลักลอบเหรอเนี่ย คือเขามาชนผมเมื่อกี้เขาแอบขึ้นเรือได้คือเขามายังไงวะเขามาปล้นเรือผมเฉยผมก็ว่าเขาจะยิงโดดได้ไงวะเอาฐานตรงนี้ออกไปแล้วในลองกดตัวทีดิท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีเครื่องบินออกมา เนี่ยลำนี้มันก็จะบินมันจะบินรอบเรือเรานะถ้าที่ผมเคยเล่นเนี่ยในกดชิปดิเล็งเป้าเล็งเป้าเงี้ยมันจะบินอยู่กับเราเลยเห็นไหมเครื่องบินอันเนี้ย ดูดิดูดิดูดินี่มันบินรอบเราเลยโอ้ไม่กอดโคตรเท่ อุ้ยยิงสะพานทีเดียวแตกยังไม่ได้ skill เลยคือเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเครื่องบินบินไปไหนแล้วหายตัวแล้วเหรอนี่ไงมันบินอยู่ไปไหนละนี่ไงเอ้าเครื่องบินเล็กหายเอ๊ะแต่มีคนใช้เรือเหมือนเราอ่ะท่านผู้ชมอ่ะมีคนใช้เรือเหมือนฉันเหรอเนี่ยยิงสะพาน อุ้ยนี่ไงนี่ไงเรือเดียวกันเลยท่านผู้ชม กด G กด G กด G เพื่ออะไรไม่รู้ กด F ได้ปะ กด E ยิงยิงเฮ้ยได้หนึ่งคิวเฮ้ยเอาดีเรือเดียวกันมาสู้กันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเอ้าผมล็อกเป้ามันไม่ได้เหรอ ยิงเฮ้ยมันยิงผู้มันยิงผู้มันยิงผู้อ่ะเอ้าโอ้โหแพ้ F35 เอ้าอะไรวะนะเอ้าคือ อะไรเนี่ยผมสปอนปุ๊บผมโดนเลยเหรอ เขามาขึ้นเรือผมนะผู้ชมเอ้า แกตกเรือฉันดีแล้ว ยิงยิงยิง missile ใส่เข้าไป อันนี้มันต้องใช้ missile อะไรยิงวะ ตัว E หรือตัว F วะน่าจะตัว E ยิงยิง ยิง อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินมาไงเนี่ยเครื่องบินมาไงไม่เห็นโอ้เขายิงพลุเวรกรรม เอาดีเอาดีลบกันตอนดึกเอาดีเรียบร้อยได้อยู่นะพวกแกเฮ้ยมีเรือมาด้านนู้น ยิงยิงกด T แต่กด G ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรวะเป็นอาวุธอะไรวะเฮ้ยนี่ปืนอันนี้มันยิงอัตโนมัติเลยเหรอเดี๋ยวหรือใครมายิงในเรือผมปะวะ อ๋อถ้ากด G อันนี้เรืออันนี้มันจะยิงปืนอันนี้มันจะยิงอัตโนมัติหรือเปล่า ไอ้ปืนด้านหลังเนี่ย ถ้ากด G ไว้หรือเปล่าอ้าวเรือเขาจมแล้ว <laughs> แต่เรือผมก็ควันออกแล้วนะท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วโอ้ my god ไม่มีฮิวเลือดด้วยอ๋อเรียนนะใครวะแวบๆ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหจะเจอคนมาบุกเรือฉันอีกแหละ เฮ้ยเครื่องบินบินทำไมบินทำไม โดนปะเนี่ย มึนๆเลยนะ เขาล่วงไปเลยเหรอมันจะเห็นอะไรแวบๆด้านนู้นท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรวะอ้าวไม่ใช่เคนเวนกรรมผมเป็นเคนเป็นเรือได้ไงวะ อันนี้ผมย้ายเซิร์ฟนะท่านผู้ชมเจอเครื่องบินเจอเครื่องบิน เฮ้ยแต่ปืนไอ้นี่มันยิงอัตโนมัติให้เลยว่ะปืน G ผมนี่ว่ามันยิงอัตโนมัติเลยเว้ยอู้โคตรโหดโคตรโหดโคตรโหดกระโดดยิงอะไรเนี่ย ไอ้เขามาใส่กันแบบนี้เลยเขาขี่ชนเลย คือเอาสละชีพเพื่อชาติสละหัวใจเพื่อเธอคือไอ้ยิง safe zone ชาวบ้านกันดิท่านผู้ชม อู้ยิง safe zone แป๊บเดียวโอ้พระเจ้าแต่ยิง missile มั่วไม่ได้นะท่านผู้ชมมันล็อกเฉพาะส่วนมันกดตัว T กดตัว T โอ้เครื่องบินนี่มาป้องกันเรา เฮ้ยมันยิงคนมันยิงคน กด E กด E ยิงรถถัง ดูดิโอ้โห ไล่คิวยับบอกเลยพวกแก รถถังถึงกับไหม้ไปเลยทีเดียว ยิง safe zone บ้านนู้น พังเรียบร้อยโอ้ my god แต่ข้อเสียคือถ้าแบบคนเขาว่ายน้ำมาปีนเรือเราหรือเขาบินเครื่องบินมาแล้วโดดร่มใส่เรือเราเนี่ยเขาสามารถเดินเข้ามายิงเราในเรือได้เลยนะท่านผู้ชมนะมันไม่มีระบบล็อกประตูไว้อันนี้คือข้อเสียเลยแต่มันก็ไม่ใช่ข้อเสียที่ หนักหนาสาหัสอะไรนะท่านผู้ชมก็ถือว่าได้อยู่สำหรับเรือ 2,499 Robux ถือว่าแพงมากเลยนะแต่มันก็คุ้มค่าที่จะมีมันท่านผู้ชมแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็ดูเอาไว้ก็ได้ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ได้ ID จากน้องเขามาเล่นนะประมาณนั้นเขาส่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีคนมากระโดดร่มมีคนตามผมเยอะเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมฉันโดนตามสะกดติดสะกดติดตามสะกดจิตบ้าเลยโอ้โหโดนยำ แล้วทีงี้ทำไมมันเงียบจังวะแล้วทีบุกฉันมาอีกแล้ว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 อ้าวหาย หายไปไหนวะไม่เจอเลยยิงสะพาน <laughs> นี่ไม่ให้ขี่รถผ่าน <laughs> ระแวงไปหมดแล้วท่านผู้ชมมาที่มา2 3เฮ้ยใคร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 เครื่องบินหล่อนี้บินทำไมบินคนเดียวมันเหงาบินกับ missile เราดีกว่า โอ้โหไม่ติดไม่ติดเฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วบินคนเดียวมันเหงาบินกับ missile เราดีกว่า ก็ยิงผุว่าเป็นกรรมเอ้ย ยิงพลุทำไม โดนล่วงเลย มันจะเห็นคนโดดร่มปะ สอย โดนปะวะ อู้โดนยากเว้ยยิงสะพาน หนีไม่ให้ผ่านผมยังไม่เห็นการทำงานไอ้เครื่องบินเล็กๆที่มันบินรอบผมเลยท่านผู้ชมที่กดตัวเทียวยังไม่เห็นเหยื่อเข้ามาเลยเพราะมันจะหายไปนะมันบินไม่นานบางทีมันหมดระยะเวลามันหรือเปล่าไอ้ขีดเขียวๆเห็นไหมสะพานใหญ่แบบนี้ยิงกี่ทีวะ ใหญ่แล้วไงอ้าวยังไม่พัง เฮ้ยพังแล้วยิงไป4 5 6 ทีต่อสู้กันอยู่ไหนวะเครื่องบินเนี่ยเฮ้ยอะไรนี่จะออกจากฐานเหรอเดี๋ยวผมรอยิงเลยท่านผู้ชม ออกกำลัง spawn เว้ยอยู่ในมาแล้ว spawn แล้ว ยิงธรรมดา <laughs> ยิงธรรมดาก็ยังแรงนะท่านผู้ชมไม่ต้องไปใช้ missile อ่ะ โอ้โหแกไม่ได้ออกจากโรงจอดเครื่องบินแกหรอกคือของเติมนี่เฮ้ยโอ้อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร อะไรอุ้ย ไม่ต้องพูดเยอะเลยเจ็บคอยิงอย่างเดียวไอ้ปืนธรรมดาเนี่ยมันยิงไปหมดเลยนะท่านผู้ชมประเด็นคือยิงแม่นเลยนะไอ้ปืนตัวจีอะถ้าแบบถ้าเราไม่มีเพื่อนบังคับไงเห็นไหมแล้วให้มันยิงเองเห็นไหมเฮ้ยเป้าหมายเข้ามาหาเราหมดเลยวะ อีไม่โดน ตาม missile ตามโดนไปว่าโคตรไกลเลยมันน่าจะบินหนีได้ข้อเสียคือมันช้าแค่นั้นแหละแล้วก็จะมีคนมาโจมตีเราเริ่มรู้แล้ว แต่ก็ไม่ใช่ข้อเสียมากที่ผมบอกไป มันช้ามันก็เป็นเรือใหญ่นะท่านผู้ชมเนาะ เฮ้ยมาบินชะลออะไรเนี่ย มาบินชะลออะไรผม missile ผมคุณดาวไม่ใช่หรอกกดตัว T ท่านผู้ชมกดตัว T ให้เครื่องบินนั้นออกมาช่วยเราเครื่องบินเล็กมันจะช่วยอะไรเราได้ปะเอาดีเดี๋ยวรอเขาเข้ามาใกล้เราท่านผู้ชมเราจะรู้ว่าเครื่องบินเล็กมันช่วยอะไรเราได้ เอ้ามันมาบินเล่นเฉยๆอย่างเงี้ยเอ้ยมันยิงพวกไปแล้วเขายิงพวกไปแล้วเราก็จัดการเลยดิ นี่ แล้วเครื่องบินเล็กมันช่วยอะไรเราวะ แต่ missile ก็ใช้ได้อยู่เพราะว่าพวกเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินรบอะไรมันจะบางมากเลยนะของเราถึกนะท่านผู้ชมผมว่าถึกกว่าเครื่องบินปกติประมาณ4-5 เท่าเลยนะอันนี้เป็นความรู้สึกผมเว้ยแต่ถ้ากระสุนนัดแรกมันยิงรัวกว่านี้บอกเลยโอ้โหไม่ได้เกิดนะแต่เท่านี้ผมก็ว่ามันแรงแล้วแหละ เฮ้ยมันยิงใครมันยิงใครอุ้ย B90 บินลำนี้โคตรถึกอะ missile ไป missile ไปยิงล่อไปก่อนเขาไม่ยิงผู้วะเขาไม่ยิงผู้เราก็ใส่เต็มเหนียวเลย นี่อู้ B90 แล้วไงอ่ะ B90 หรือเปล่าผมจำไม่ได้เพราะนั่นมันถึกมากเลยนี่ท่านผู้ชมเครื่องบินลำนี้เฮลิคอปเตอร์มาบินอะไรอยู่นี่มันไม่ใช่เวลาบินของแกมันเป็นเวลาโดนยิงคือ นี่เรียบร้อยอุ้ย2 kill เลยเหรอแสดงว่าเขาอยู่ในคอปเตอร์2คนนะน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นด้วย <laughs> ดูจากชื่อมาหาเรา คือยิงมันดีว่ะท่านผู้ชมว่ะถึงจะช้าแต่ชัวร์นะบอกเลยช้าแต่ชัวร์ก็คือแบบแบบอาวุธมันแบบตั้งได้ดังใจ ดูดิ ปืนอัตโนมัติก็มีดูดิท่านผู้ชม นี่ missile เอาเรียบร้อยสอยไปอีกส่วนมากจะสอยแต่เครื่องบินนะทางบกไม่ค่อยได้ยิงหรอกเอ๊ะเครื่องบินเยอะไปช่วงนี้ โอ้โอ้แล้วใครมาอีกคนมามีคนมาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ผมโดนปืนนั่นนี่หว่าโดนปืนยิงอัตโนมัติโอ้โอ้ใจเย็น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 อะไรคอปเตอร์ลำนี้ว่าไงว่าไงโดนโดนมันบินวนดีวะบินวนดีมาเอาดี ไม่รอดก็ร่วงจังหวะนี้ของพี่มันโหดโอ้โหเขายิงพลุว่ะโดนปะวะ อ้าวเขาโดดทิ้งคอปเตอร์เขา หรือเปล่าไม่น่าใช่อ้าวจริงๆด้วยคอปเตอร์หล่นเลยเอ้าถ้าอยู่ในบ้านมันเหงามาออกรบกับเราดีกว่าเฮ้ยใครวะนะ ใครวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวโปรรถบินได้เอ้า โปรรถบินได้ ผมเจอโปรรถบินได้ใน War Tycoon นะผู้ชมเอ้ยมันจะเอารถมางัดเรือผมเฮ้ย เอาเรือผมจมเอาโปรรถบินได้เหรอนี่ไงรถบินได้นี่เห็นไหม นี่มันลอยได้นะเนี่ยเอามันทิ้งรถมันแล้วมันก็ไปไหนอะ เอามีรถบินได้อีกคันนึงเอาเฮ้ยทำเงี้ย เอาโปรรถบินได้เหรอเนี่ยใน War Tycoon เอาไม่สนุกเลยเจอโปรเนี่ยโอ้ไม่กอด ยังไม่อยู่ยิงผมอีกนะ ดูดิรถบินได้เอาไปนู่นแล้ว โปรเมื่อกี้เป็นไหนแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ผมยังอยู่ในเซิร์ฟเดิมนะโปรน่าจะ2คนหรือเปล่าอันนี้น่าจะไม่ใช่โปรอันนี้เครื่องบินสั่งการแน่นอนมันล็อกไม่ได้ โอเค ยิงสะพานอีกรอบไอ้รถ ล็อกไม่โดนวะ ไอ้ปืนอัตโนมัติผมทำงาน ไม่ได้เกิดบอกเลยไม่ได้ไปอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไปอ่ะ ไม่ได้ไปอ่ะเอาดี เดี๋ยวโปรรถมาอีกแล้ว โปรรถมาอีกแล้วผมล็อกรถมันไม่ได้ท่านผู้ชมแล้วมันจะมาชนผมทำไมเนี่ยโอ้ไม่กอดโปรรถ เฮ้ยมา2คันเลยเหรอ ดูดิ โอ้มาชนเรือผมท่านผู้ชมดูดิโปรอ่ะ ปืนผมหันไม่ทันแล้วแล้วมันจะเข้ามาในเรือด้วยเข้ามาในเรือ โอ้เรียบร้อย เฮ้ยล็อกเครื่องบินระยะไกลโดนปะวะเขายิงโปรออกมาแล้วก็หายตัวหายไปในก้อนเมฆเลยหวังว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มีโปร ใช่ไหมแก ใช่ไหมแกไม่ยิงพลุเหรอแก นี่ <laughs> นอกกลางอากาศ <laughs> ยิงบ้านแกด้วยนี่บ้านแกหรอเนี่ย ว่าทำไมมันมืดเร็วจังวะเมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยลบตอนมืดนี่ลบยากมากนะท่านผู้ชมไม่ค่อยเห็นเป้าหมายเท่าไหร่ถ้าไม่มีอะไรล็อกนะมันอยู่ในบ้านเขามันยิงไม่ได้ มี safe zone ยิงไม่ได้เอาเฮ้ยเดี๋ยวมาไงเนี่ยเอาไม่ล็อกเหรอมันไม่ล็อกเครื่องบินอ่ะ อู้ถล่มผมยับเลย วันนี้ไงล็อกละล็อกละ เขามาแก้คืนหล่อนี้ โอ้โหชนฝั่ง อ้าว มอบเองซะงั้นอู้โหดมากท่านผู้ชมแต่โคตรสละเครื่องบินจะมึกอะไรแก ยังไม่เข็ดอีกเหรอ แล้วใครมาจากทางไหนอีกเอาหนึ่งคิว อุดเรือผมแบบถึกมากท่านผู้ชมแล้วมันมีปืนอัตโนมัติด้วยนะเห็นไหมโอ้โหยิงไม่หยุดเลยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยล็อกไม่ได้เว้ยมันล็อกช้าว่ะมันบินเปลี่ยนทิศทางเร็วมากล็อกแล้วมันอู้เขาใส่ผมยับเลยอู้ควันออกแล้วเอาแล้วใครมาโดดล่มเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงคาน้ำได้มั้ย อ้าวมอบซะงั้นโอ้ไม่มีใครทำอะไรฉันได้เลยแต่ก็อย่าประมาทนะพวกแกเจอคนแบบกระโดดเข้าเรือเรานี่เรียบร้อยเลยนะเขามาใส่เราในเรือเราเลยนะขณะที่เรากำลังขับอยู่นี่ก็ระวังด้วยถ้าใครเล่นนะแต่มันช้าแค่นั้นแหละท่านผู้ชมช้าแต่ชัวร์นะเฮ้ยตัวแบบว่ายิงทีเดียวโอ้โหอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะแยะทางบกก็ได้ทางอากาศก็ดีประมาณนั้นทางน้ำก็ได้ทางน้ำก็ได้อีกแต่ถ้าเจอลำเดียวกันนี่ถ้าเขาเล่นเก่งกว่าเราก็แพ้นะถ้าเป็นผมผมก็แพ้เหมือนกันเลยถ้าใครแบบเล่นดีๆใช่หรือไม่แวะเข้าคลองเล็กๆหน่อยดิให้มันรถอะไรยิงอยู่ไหนวันนี้เฮ้ยมีใครมานี่อันนี้เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมเวลาเห็นคนไปมันจะมีปืนอัตโนมัติรถเหรอทำไมผมกดตัว E ไปแล้วมันยิงวะ เอ้า มันเป็นรถหรือเป็นอะไรวะถ้าผมกดตัว E ไปมันยิงเฉย นะอันนี้ตัว F ลงน้ำไปเลยเอ้า สะพานเวนกรรมสะพานยังไม่แตกผ่านไม่ได้เฮ้ยเขาเข้ามาเรือเขาเข้ามาเรือเปิดประตูเข้ามานี่ดิมานี่ดีแล้วผมต้องเปิดประตูไปทางไหนวะ เอาดิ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 โอ้โหเกมมีปืน ผมไม่ได้เอาเกาะมาด้วยโอ้โหมาใส่ฉันคาเรือแบบนี้เลยเหรอแกอย่าหวังว่าแกจะได้เล่นเรือลำนี้ฉันจะสปอนแล้วเรือลำนั้นก็จะหายไปคือเรือลำนั้นได้หายไปแล้วแล้วก็มาอยู่นี้ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรือลำนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นก็มาเติมดูกันได้นะท่านผู้ชมเรือที่ลำใหญ่มากนะท่านผู้ชมแล้วก็อาวุธแรงทุกอย่างอ่ะโอ้โหมีทั้งทางบกทางอากาศอาวุธแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอาวุธที่เป็นตัวจีที่มันยิงเองอ่ะไอ้ด้านหลังอ่ะอันนั้นยิงทั้งทางบกทางอากาศเลยนะเป็นกระสุนระเบิดมันยิงเองเลยเว้ยแล้วก็ไอ้เครื่องบินที่กดตัวทีนี่ไอ้ปืนนี่ยิงเองแล้วก็เครื่องบินนั้นนะเครื่องบินนั้นผมไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรเว้ยมันก็บินติดตามนะเบื้องต้นใครมาโจมตีผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรแล้วมันก็จะหายไปมันก็จะ cooldown มาแป๊บเดียวไม่มีเก้าอี้นั่งตรงนี้ด้วยนั่นแหละแต่อาวุธถือว่าโหดดีนะผู้ชมคุ้มนะสำหรับราคานี้เว้ยมันก็ของเติมเนาะแต่ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเอาอะไรที่แก้ทางลำเรือลำนี้มาหรือเปล่าเพราะว่าของที่โหดมันก็ย่อมมีอะไรมาแก้ทางเสมอนะท่านผู้ชมสำหรับพวกแมปสงครามอะไรเงี้ยถ้าใครเล่นน่าจะชินแล้วสำหรับแบบไอเทมแก้ทางกันเงี้ยแต่ถือว่าถึกมากเลยนะความถึกเนี่ยผมให้โคตรเยอะเลยให้10ให้20 15เต็ม10เงี้ย ถึกกว่าเรือเจ็ดถึกกว่าเรือทั่วไปถึกกว่าทุกอย่างในเกมอันนี้ไม่แน่เหมือนกันมันถึกกว่ารถถังหรือเปล่าไม่รู้โดนรถถังยิงหรือเปล่าว่าเคยได้โดนรถถังยิงบ้างเพราะว่าที่ผมอัดเพราะผมไม่ได้อัดต่อเนื่องกันนะผมอัดแล้วก็พัก <laughs> ผมก็ลืมแต่ว่าถึกเลยท่านผู้ชมถึกมากโอ้คะแนนให้เยอะมาก12เต็ม10นะสำหรับรวมๆแล้วกันโหดกว่าไอเทมทั่วไปโอ้โหดกว่ายานพาหนะทั่วไปโหดกว่าเครื่องบินหลายๆลำถ้าล็อกเป้าอยู่เนี่ยบอกเลยโคตรแรงอาวุธที่คลิกเมาส์เอาก็แรงเหมือนกันเว้ยแรกอะตุ่มตุ่มโอ้โหท่านผู้ชมวันนี้ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปแล้วไปแล้วสำหรับเรือรบลำนี้คุ้มมากๆเลยไปเลยไปเลยคุณน้องมากๆที่ส่งไอดีมาให้พี่เล่น